สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการไอเรื้อรังนะครับว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรบ้างนะครับ แล้วมันมีสาเหตุอะไรที่ทำให้เราไอเรื้อรังนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ คำว่าไอเรื้อรังนั้นในทางการแพทย์เรานะครับ จะตัดสินกันที่ สอง เดือน ถ้าเราไอนานเกิน สอง เดือน อันนั้นแปลว่าเราไอเรื้อรังแล้วนะครับ มันน่าจะมีสาเหตุอะไรที่อยู่กับเราตลอดแล้วไม่ได้หายไปไหน ตรงเนี้ยก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งคนไข้จะมาหาว่าเฮ้ยทำไมไอแล้วมันไม่หายสักทีหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าการไอของเราเนี่ยเวลาในการวิจัยวินิจฉัยทางการแพทย์เราจะบอกว่าการไอในตัวตัวมันเองไม่ได้เป็นอันตรายอะไรเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดไอเนี่ยครับที่มันอาจจะอันตรายและเราจำเป็นจะต้องไปหามันให้เจอเพื่อที่จะแก้ไขนะครับ ในขั้นตอนการเกิดการไอนั้นจำเป็นจะต้องมีการกระตุ้นเส้นประสาทรับรู้ก่อน แล้วหลังจากนั้นเส้นประสาทเหล่านี้ก็จะส่งสัญญาณไปที่สมอง สมองก็จะส่งสัญญาณออกมาให้เราไอนะครับ เส้นประสาทตรงนี้เนี่ยมันมีอยู่หลายที่เลยนะครับอ่าหลายๆคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันมีในหลอดลมในปอดเท่านั้นไม่ใช่นะครับ มันมีอีกเยอะเลย ในช่องคอของเรานะครับ ช่องท้องกระเพาะหลอดอาหาร พวกนี้มีหมดเลยนะครับอ่ามีหมดเลย ดังนั้นแปลว่าถ้าเราไปกระตุ้นไอ้ของพวกนี้มันอาจจะทำให้เราไอได้นะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องทุกๆอย่างไอมันเกิดจากเรื่องของ ทางเดินหายใจเสมอนะครับ ตรงนี้ต้องเข้าใจไว้ก่อน อ่ะทีนี้เวลาที่เราคิดว่าทำไมเราถึงไอเรื้อรังได้ เราคิดอย่างไรบ้าง ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อน เราจะแบ่งเป็นปัจจัยภายนอก แล้วก็ปัจจัยภายในที่เกิดกับร่างกายเราเอง เราเริ่มจากปัจจัยภายนอกกันก่อนนะครับ เพราะว่ามันง่ายกว่านะครับ ปัจจัยภายนอกนั้น มีในทางด้านของสิ่งแวดล้อมและยานะครับอ่ะเราเริ่มจากสิ่งแวดล้อมก่อนอะไรที่ทำให้เราไอได้ง่าย ๆ อากาศที่มันแห้งนะครับ ลมที่มันพัดโดนหน้าเราตลอดเวลา ฝุ่นต่างๆนะครับ พวกนี้แหละครับมันจะทำให้เรามีการไอได้มากขึ้น ดังนั้นถ้าเรามีการไอแล้วเราอยู่ในคนอยู่ในบริเวณที่มันแห้งมากๆ หรือเราดื่มน้ำไม่เพียงพอ พวกนี้ก็จะไอได้มากขึ้นกว่าคนปกตินะครับ การใช้เสียงนานๆอ่ะแน่นอนว่ามันก็ยิ่งทำให้คอเราแห้ง ไอสายเสียงพวกนี้มันก็จะแห้งบางคนก็จะไอเพิ่มขึ้นได้นะครับ นี่คือในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะฮะ ฝุ่นต่างๆ พวกนี้ก็เหมือนกัน หรือไอระเหยต่างๆ บางชนิด ก็ทำให้เกิดการระคายเคืองแล้วเราก็จะไอได้ ทีนี้มาถึงเรื่องของยากันดีกว่านะครับ มันจะมียาบางประเภทที่สามารถทำให้เราไอได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นยากลุ่ม เอ ซี อี ไอ เอ ซี อี Inhibitor นะครับ Angiotensin Converting Enzyme Inhibitor นะครับ พวกนี้มันเป็นยาที่ใช้ในการลดความดันโลหิตนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Enalapril นะครับ Lisinopril Captopril นะครับ พวกที่มันลงท้ายด้วย pril ทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นยาในกลุ่มนี้ โดยถ้าเกิดว่ามันเกิดการไอจากยากลุ่มนี้แล้วล่ะก็ส่วนมากนะครับ มักจะเกิดหลังจากกินไปได้แค่ไม่กี่วันน่ะ บางคนกินในภายในอาทิตย์เดียวก็จะเกิดการไอละ โดยคนที่เขาไอจากโรคนี้นะครับจากยาตัวนี้เนี่ย มักจะรู้สึกเหมือนคันคอแล้วมันต้องไอกระแอมออกมาเรื่อยๆนะครับไอจนรำคาญเลยนะครับเนี่ยก็จะเป็นการไอจากยาตัวนี้ได้นะครับถ้าเราเปลี่ยนชนิดยาเป็นตัวอื่นอาการไอเหล่านี้มันก็จะหายไปอย่างรวดเร็วนะครับโดยเขาเชื่อว่าไอ้ยาตัวนี้มันไปเพิ่มระดับสารตัวหนึ่งชื่อว่า bradykinin ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้เกิดการระคายเคืองแล้วก็ไอได้นะครับโดยเฉพาะถ้าท่านมีโรคประจำตัวเป็นโรคหอบหืดหรือโรคหลอดลมอยู่แล้วก็จะไอได้มากกว่าคนปกตินะครับ ยาตัวอื่นซึ่งอาจจะทำให้เกิดการไอก็คือยาที่มันสามารถทำให้เกิดกรดไหลย้อนได้นะครับยาอะไรที่ทำให้เกิดกรดไหลย้อน คนที่ใช้ยาบำรุงกระดูกอยู่นะครับเช่นยากลุ่มบิสฟอสโฟเนตนะตัวนี้เลย alendronate ที่เรากินอาทิตย์ละครั้งเนี่ยแหละครับอ่าถ้าเรามีกรดไหลย้อนอยู่เนี่ยไอยาตัวนี้จะยิ่งไปกระตุ้นแล้วก็ยิ่งทำให้เรามีการไอได้มากขึ้น ยากลุ่ม calcium channel blocker ซึ่งเป็นยาลดความดันอีกประเภทหนึ่งเหมือนกันนะครับพวกนี้บางทีมันทำให้ไอตัวหูรูดของกระเพาะอาหารเรามันหย่อนนะครับพอมันหย่อนมันคลายปุ๊บกรดที่อยู่ในกระเพาะเรามันก็ขึ้นมาได้ดังนั้นถ้าท่านกินยาพวกนี้อยู่อาจจะต้องไปปรึกษาคุณหมอนิดนึงนะฮะ และยาอีกตัวหนึ่งซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะไม่คิดถึงมันเลยก็แล้ว ด้วยซ้ำไปนะครับคือยาโรคต้อหินตัวหนึ่งชื่อว่า latanoprost นะครับมันเป็นยาหยอดตาเราเคยเราก็งงเฮ้ยเดี๋ยวยาหยอดตามันเกี่ยวอะไรกับไอนะครับเกี่ยวเหมือนกันนะครับยาตัวนี้เนี่ยมันเป็นยา prostaglandin ตัวหนึ่งนะครับแล้วเวลาที่เราหยอดตรงตาเนี่ยตาเราจะมีท่อน้ำตานะครับที่เชื่อมระหว่างตากับตัวจมูกนะครับไอยาตัวนี้มันสามารถเข้าไปในท่อนั้นแล้วก็ไปสู่หลังคอเราได้ทำให้เราไอได้ด้วยนะครับอ่าตัวนี้หลายๆคนก็อาจจะไม่ทราบนะครับ จริงๆไอ้ท่อตัวนี้ก็เป็นสาเหตุเหมือนกันนะครับว่าทำไมเวลาเราร้องไห้แล้วต้องมีน้ำมูกด้วยนะครับก็เพราะว่าไอ้น้ำตาเนี่ยมันลงไปในท่อตัวนี้แล้วมันก็ลงไปในจมูกนั่นแหละครับกลายมาเป็นน้ำมูกให้เรานะอันนั้นก็จะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเรื่องของยานะ ทีนี้เรื่องของปัจจัยภายนอกไปละสิ่งแวดล้อมเรื่องยาไปละ เฮ้ยแล้วปัจจัยภายในอะไรล่ะที่ทำให้เรามีอาการไอเรื้อรังได้แบบนั้น ที่เราพบบ่อยๆเลยนะครับก็คือเป็นการที่เรามีภูมิแพ้และมีน้ำมูกไหลลงไปในคอหรือภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า post nasal drip นะครับโดยเราอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ได้นั่นคือปัญหาเพราะว่าบางคนบอก หมอถามประวัติเอ๊ะมีอะไรไหลลงคอมีคันคออะไรไหมไม่มีนะครับแต่ว่าพอเราส่องดูหลังคอเราจะเห็นว่าเอ๊ะมันเป็นตุ่ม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 ทางภาษาทางการแพทย์เราจะเรียกว่า cobblestone หรือบางครั้งเราเห็นเลยว่ามันมีน้ำมูกที่มันไหลลงไปในคอแต่คนไข้ไม่รู้สึกนะครับ พวกนี้ ก็จะทำให้เกิดการไอที่มันมาจากทางเดินอากาศส่วนบน ในภาษาทางการแพทย์เราก็จะมีโรคอันนึงซึ่งเรียกว่า upper airway cough syndrome นะครับพวกนี้วิธีการรักษาเนี่ยง่ายมากๆใช้ยาสเตียรอยด์พ่นจมูกแล้วก็แก้ไขเรื่องนี้นะครับรักษาเหมือนโรคภูมิแพ้อาการมันควรจะใช้เวลาประมาณสักสองอาทิตย์ถึงสามอาทิตย์ถึงจะเริ่มดีขึ้นนะครับในช่วงสองอาทิตย์แรกถ้ามันยังไม่ดีขึ้นไม่ต้องกังวลนะครับไม่ต้องกังวลนะบางคนใช้เวลาถึงเดือนหนึ่งด้วยซ้ำไปกว่าจะเริ่มดีขึ้นดังนั้นในช่วงแรกที่ไม่ได้ผลไม่เป็นไรนะครับเราดูดูอาการไปก่อนนะครับ แล้วก็แน่นอนเราต้องไปหลีกเลี่ยงสิ่งที่ทำให้เกิดการแพ้ด้วยนะครับ ซึ่งผมก็ได้พูดรายละเอียดไปแล้วในคลิปเรื่องเกี่ยวข้องกับภูมิแพ้ว่าจะต้องทำยังไง ท่านก็ลองไปฟังรายละเอียดในคลิปนั้นดูนะครับ ต่อมา อีกสาเหตุหนึ่งซึ่งเราเจอได้บ่อยๆ ที่เป็นเหตุผลของการไอเรื้อรังก็คือเรื่องของกรดไหลย้อนนะครับ กรดไหลย้อนนั้นต้องทำความเข้าใจให้ถูกต้องก่อนนะครับว่า ไม่จำเป็นจะต้องมีอาการแสบร้อนหน้าอก ไม่จำเป็นต้องมีอาการนั้นท่านก็เป็นกรดไหลย้อนได้นะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ย หมอบอกว่าเอ๊ะทำไมไอเยอะๆเนี่ยเอาเอายาลดกรดไปกิน ท่านก็งงว่าฉันไม่ได้มีโรคกระเพาะซะหน่อยไม่ได้เห็นแสบร้อนไม่ได้แน่นหน้าอกอะไรซะหน่อยให้ยานี้มันทำไมมันไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับการไอมันเกี่ยวมากนะครับเพราะว่ากรดไหลย้อนเนี่ยกรดเพียงแค่หนึ่งหยดก็สามารถทำให้ท่านเกิดการไอเรื้อรังได้ละแต่กรดเพียงแค่หนึ่งหยดเนี่ยมันไม่ทำให้ท่านรู้สึกแสบร้อนหน้าอกหรอกครับมันไม่ทำให้เกิดการแน่นแล้วจริงๆเนี่ยมันมีการศึกษาว่า เราเนี่ย คนที่มีกรดไหลย้อนนะครับมีแค่เพียงประมาณหนึ่งในสามเท่านั้นเองที่มีอาการแสบร้อนหน้าอก อ่า นะครับคนที่มีกรดไหลย้อนที่นำไปสู่การไอเรื้อรังเนี่ยมีเพียงแค่หนึ่งในสามเท่านั้นเองที่ มีอาการแสบร้อนหน้าอกเหมือนคนเป็นโรคกระเพาะเหมือนคนเป็นโรคกรดไหลย้อนนะครับดังนั้นนี่เวลาที่หมอเขาดูปัจจัยภายนอกและหาอะไรไม่เจอเนี่ยเขามักจะรักษาสองภาวะนี้ก่อนนะครับ อ่ารักษาสองภาวะนี้ก่อนแล้วเรื่องกรดไหลย้อนผมเคยพูดรายละเอียดไปแล้วว่าเราจะต้องทำยังไงให้มันหายนะครับเราต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างไรบ้างก็ย้อนกลับไปดูคลิปเรื่องของกรดไหลย้อนอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนยาเรื่องกรดไหลย้อนนั้นส่วนใหญ่จะต้องกินประมาณสักเดือนหนึ่งถึงจะเริ่มรู้สึกว่ามันเออเรื่องการไอพวกนี้มันดีขึ้นเหตุผลที่มันใช้เวลาก็เพราะว่าเวลาที่มันมีการไปกระตุ้นจากกรดหรือว่าจากไอ้น้ำมูกที่ไหลลงไปเรื่อยๆเนี่ยมันทำให้เกิดการอักเสบนะครับการอักเสบนี่มันเรื้อรังเราก็ต้องรอให้มันหายนะครับไม่ใช่ว่าเรากินยาหรือใช้พ่นยาเข้าจมูกเราลุกวันรุ่งขึ้นเฮ้ยมันหายอักเสบเลยไม่ใช่ครับ แผลพวกนี้มันต้องใช้เวลาในการหายนะครับคือต้องอย่าให้มีอะไรไปรบกวนอย่าให้มีกรดไปโดนมันอย่าให้มีฝุ่นไปโดนมันนะครับมันถึงจะเริ่มสมานตัวนะครับก็เหมือนกับเราเราไปหกล้มถูกไหมครับ หกล้มปุ๊บแผลเราพรุ่งนี้ไม่หายเนี่ย ใช่ไหมฮะ แผลมันไม่หายมันก็ต้องใช้เวลาในการ เยียวยาจนกระทั่งแผลมันหายมันถึงจะหายเจ็บนะแต่ถ้าระหว่างที่แผลมันยังไม่หายแล้วท่านเอามือไปขูดมันอยู่เรื่อยๆนะครับไปล้มอีกทีนึงหรือมีคนเอาเกลือมาโดนแผลเนี่ย มันก็ยังจะเจ็บเหมือนเดิมต่อให้ท่านกินยาแก้ปวดอะไรแผลมันก็ยังเจ็บเหมือนเดิมถูกไหมครับอ่านั่นก็คือหลักการเดียวกัน ทีนี้ถ้าไม่ใช่ไอ้สองอย่างนี้แล้วล่ะมันมีอะไรที่ทำให้เกิดการไอเรื้อรังได้อีก โอ้มีอีกเยอะเลยโรคแรกก็คือโรคหอบหืดนะครับโรคหอบหืดนั้นบางคนเนี่ยจะไม่มีอาการเหมือนคนหอบหืดแต่จะมาด้วยอาการไอเรื้อรังอย่างเดียวเลยไอแห้งๆเนี่ยแหละครับหรือบางคนรู้สึกว่ามันมีเสมหะที่เหนียวมากๆแต่ว่ามันไอไม่ออกสักทีนะครับนี่ก็คือโรคหอบหืดชนิดหนึ่งเหมือนกันที่เป็นแบบนี้นะครับส่วนบางคนก็จะมีอาการชัดเจนคือหายใจแล้วรู้สึกมันเหนื่อยมันแน่นหน้าอกมีเสียงวีดๆอยู่ในข้างในนะครับอ่าพวกนี้ก็คือชัดเจนว่าน่าจะเป็นโรคหอบหืดแต่ว่าไปตรวจหมอก็จะรู้ว่าเอ๊ะอันนี้เป็นหรือไม่เป็นนะครับ ทีนี้ถ้าไม่ใช่สามโรคนี้ล่ะ มีอีกหลายโรคเลยครับที่สามารถทำให้เป็นแบบนี้ได้ ยกตัวอย่างอันหนึ่งซึ่งอาจจะไม่ค่อยมีคนรู้จักนะครับ อาการเนี่ยจะคล้ายโรคหอบหืดนะครับ มันจะชื่อว่า non-asthmatic eosinophilic bronchitis นะครับอ่าเฮ้ย ชื่อมันยาว คืออะไรเนี่ย ไม่รู้จักเลยนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงมันง่ายมากครับ ลักษณะที่มันเหมือนกับหอบหืดอย่างเดียวเลย ก็คือมันมีเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่ง ซึ่งเรียกว่า eosinophil เนี่ยเยอะขึ้นในทางเดินหายใจนะครับ แล้วเราจะตรวจได้ยังไงอ่ะเราไม่ได้เอามือล้วงเข้าไปจิ้มเอามาตรวจนะครับ ไม่ใช่แบบนั้น เรามีวิธีในการตรวจลมหายใจอ่านะครับแล้วตรวจลมหายใจเนี่ยเราจะเจอว่าระดับไนตริกออกไซด์ซึ่งไอ้เม็ดเลือดขาวตัวนี้มันสร้างมันจะสูงมากขึ้น ถ้ามันสูงสูงเลยเนี่ยครับ แล้วเราไปตรวจว่าเฮ้ยมันไม่มีอาการโรคหอบหืดอย่างอื่นนะ เราก็วินิจฉัยว่าเป็นโรคโรคนี้ วิธีการรักษาเนี่ยเหมือนกันคือใช้สเตียรอยด์พ่นแล้วมันก็จะดีขึ้นนะครับ โดยสามารถที่จะตรวจติดตามเรื่องของ eosinophil ด้วยการหายใจแล้วก็วัดค่าออกมาได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวบอกแล้วว่าเฮ้ยอ่ามันใช่โรคนี้จริงหรือเปล่านะครับ คือโรคหอบหืดที่เรียกว่า asthma เนี่ยจะต้องมีการตอบสนองที่ผิดปกติของตัวหลอดลมส่วนล่างด้วยนะครับ แต่โรค non-asthmatic eosinophilic bronchitis ตัวนี้จะมีการตอบสนองของหลอดลมส่วนล่างที่ปกติปกตินะครับอ่าดังนั้นตรงนี้เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเราใช้ในการแยก ตรงนี้ท่านไม่ต้องจำชื่อโรคหรอกครับ แต่ว่าเรารู้ว่าเอ๊ะมันเป็นโรคแบบนี้แล้วเราสามารถที่จะไปตรวจหาได้นะครับ ว่าเอ้ยเออมันเป็นโรคอะไรนะครับ นอกเหนือจากนี้โรคของตัวปอดเอง ก็ยังสามารถทำให้เราเกิดการไอเรื้อรังได้ เช่นอะไรบ้างอ่าถ้าท่านมีถุงลมโป่งพองบางคนก็ไอเรื้อรังนะครับ หลอดลมอักเสบเรื้อรังก็ไอได้นะครับ หรือเรามีหลอดลมโป่งพองที่เรียกว่า bronchiectasis พวกนี้นะครับก็ไอได้ ซึ่งผมเคยทำคลิปเรื่องพวกนี้ไปหมดแล้ว ท่านก็สามารถไปทบทวนเองได้ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือมีพังผืดอยู่ในปอดจากสาเหตุต่างๆ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งทำให้เราไอได้นะครับ แล้วไอ้พังผืดปอดที่ทำให้ไอได้เนี่ยมักจะต้องเป็นพังผืดปอดที่มันมีทั้งสองข้างนะครับ มีทั้งสองข้าง และจะบอกไว้เลยนะครับว่ายาที่ได้ผลในการรักษาอาการไอในคนที่เป็นพังผืดปอดเนี่ยจะเป็นยาที่หลายๆ คนไม่รู้จักแล้วก็ไม่คาดคิดเลยว่าเอามาใช้ในโรคนี้ นั่นก็คือยากาบาเพนตินกับยาพรีกาบาลิน ซึ่งมันใช้ในการแก้ไขหลอดเอ่อเส้นประสาทส่วนปลายอักเสบ แต่ในกรณีนี้มันสามารถใช้ในการลดการไอของคนไข้ที่มีโรคพังผืดปอดได้ด้วยครับนะอีกอย่างหนึ่งที่เราเจอบ่อยๆในคนอายุเยอะก็คือการสำลักเข้าไปในปอด โดยอาจจะเห็นคนไข้สำลักหรืออาจจะไม่เห็นก็ได้นะครับ ดังนั้นตรงนี้ต้องระวังนะครับ โดยเฉพาะคนที่นอนติดเตียงนะครับ เคยเป็นสโตรกเส้นเลือดสมองตีบแตกหรือตันมาก่อน พวกนี้ก็จะมีโอกาสที่จะสำลักเข้าไปได้มากขึ้น หรือคนที่เป็นพาร์กินสันระยะท้ายๆที่ขยับตัวลำบากมากๆแล้ว พวกนี้ก็จะสำลักได้ง่าย ก็จะเป็นเหตุผลที่ทำให้เขามีอาการไอเรื้อรังนะครับ นอกเหนือจากนี้ยังมีการติดเชื้อในปอดที่มันไอทำให้เกิดการไอเรื้อรังได้นะครับ การติดเชื้อในปอดที่ทำให้ไอเรื้อรังที่แน่นอนทุกคนเนี่ยจะต้องเคยได้ยินชื่อก็คือวัณโรคนะครับแล้ววัณโรคในคนไทยเนี่ยมันเจอเยอะซะด้วยดังนั้นเนี่ยทั่วๆไปเวลาเจอหมอเนี่ยนะครับเขาเป็นไอเรื้อรังพวกนี้เขาจะต้องเอ็กซเรย์ปอดดูก่อนว่าเฮ้ยมันมีวัณโรคหรือเปล่านะถ้ามีเนี่ยเฮ้ยเราจะต้องจัดการก่อนเลยนะครับไม่งั้นไม่งั้นไม่หายไอนะครับแต่การเอ็กซเรย์ปอดอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้บอกหรอกครับว่าเราไม่มีวัณโรค ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเพราะว่ามันยังมีวัณโรคบางบริเวณที่ทำให้เราเกิดการไอแล้วเอ็กซเรย์ปอดปกติ นั่นก็คือวัณโรคที่กล่องเสียงหรือสายเสียงเรานั่นเองนะครับแต่พวกนี้อาจจะมีเสียงที่มันเปลี่ยนแปลงไปก็ได้นะครับ เออแล้วเมื่อกี้เราพูดนิดนึงคือเรื่องกรดไหลย้อนเนี่ยบางคนก็จะมีเสียงเปลี่ยนด้วยเพราะว่าไอ้ตัวกรดเนี่ยมันไปกัดกร่อนตรงสายเสียงเราเรื่อยๆทำให้เสียงเรามันเปลี่ยนแปลงได้นะครับดังนั้นอันนั้นก็เป็นอันนึงที่ผมเมื่อกี้พอดีลืมพูดไปนะก็พูดเสริมตรงนี้เลยดีกว่านะครับ ทีนี้เรื่องของปอดเนี่ย วัณโรคละ เชื้ออื่นๆก็สามารถทำให้เราอาการไอเรื้อรังได้นะครับเช่นเชื้อราบางชนิดก็ทำให้เราไอเรื้อรังได้นะครับตรงนี้ก็ต้องไปดูหรือคนที่มีฝีในปอดเนี่ย ฝีในปอดพวกนี้นะครับหรือคนที่มีติดเชื้ออะไรสักอย่างในปอดแบบเรื้อรังเนี่ย บางครั้งเนี่ยนอกเหนือจากอาการไอแล้วยังมีอาการอื่นเช่นมีอาการอ่อนเพลียง่ายนะครับน้ำหนักลดเรื่อยๆทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้ตั้งใจจะไดเอทนะครับหรือมีไข้ต่ำๆในเวลากลางคืนเหงื่อออกเยอะๆในเวลากลางคืนนะเบื่ออาหารพวกนี้นะครับคือจะมีอาการมาเป็นชุดเป็นชุดอย่างเงี้ยนะครับที่มันสามารถทำให้เกิดการไอเรื้อรังแบบนี้ได้นะครับ และแน่นอนโรคยอดฮิตที่ไม่พูดก็ไม่ได้ก็คือมะเร็งปอดนะครับอย่างที่ตอนนั้นเนี่ยเคยมีคุณหมอกฤษไทยใช่ไหมครับที่ออกมาโพสต์ Facebook ว่าตัวเขาเองเนี่ยต่อให้แบบอายุน้อยหนุ่มแข็งแรงเล่นกีฬาทุกวันเจอเป็นมะเร็งปอดนะแต่ถ้าไปสังเกตดูดีๆคือคุณหมอก็จะมีอาการไอเรื้อรังมาอยู่สักระยะหนึ่งนะครับและทีนี้คนก็สงสัยแล้วสิเฮ้ยฉันไอเรื้อรังฉันเป็นมะเร็งหรือเปล่าต้องบอกอย่างนี้ครับโชคดีอย่างหนึ่งว่า ไอ้มะเร็งปอดที่ทำให้เกิดการไอเนี่ยคนที่ไอเรื้อรังทั้งหมดนะครับถ้าเอาร้อยคนที่มีอาการไอเรื้อรังเกินสองเดือนขึ้นไปมาดูเนี่ยนะครับมันจะมีเพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ หรือน้อยกว่านั้นเท่านั้นแหละครับที่เกิดจากมะเร็งปอดนะครับดังนั้นแปลว่ามะเร็งปอดไม่ใช่สาเหตุหลักของการไอเรื้อรังนะครับอ่ะและไอ้มะเร็งปอดที่ทำให้เกิดการไอเรื้อรังเนี่ยถ้าสมมติโชคร้ายเป็นขึ้นมาเนี่ยมันมักจะเป็นมะเร็งที่อยู่ในทางเดินหายใจนะครับหรือหลอดลมใหญ่ๆของเรานะเพราะว่าไอ้ตัวเส้นประสาทที่รับการไอเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นพอดีนะครับนั้นก็มักจะเป็นมะเร็งที่มันอยู่ตรงกลางใหญ่ๆนะในในทางเดินอากาศส่วนใหญ่นะครับนั่นก็คือโรคปอดที่ทำให้เกิดการไอเรื้อรังได้นะครับอ่านอกเหนือไปจากเรื่องของ หอบหืดที่เราเจอบ่อยๆละ ทีนี้มันก็ยังมี เหตุผลอื่นที่ทำให้เกิดการไอเรื้อรังพวกนี้ได้อีกนะครับที่อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับปอดบ้างเช่น โรคหัวใจวายแล้วมีน้ำท่วมปอดนะครับบางคนเนี่ยน้ำท่วมปอดมันไม่ได้ท่วมแบบเยอะๆนะครับมันท่วมแบบ ก้ำกึ่งก้ำกึ่งนะอาจจะมีขาบวมบ้างบ้างบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับคนพวกนี้บางคนก็จะมีอาการไอเรื้อรังได้นะครับก็ต้องไปแก้ไข นะฮะ หรือบางคนอ่ะอันนี้อาจจะเจอยากหน่อยแต่ว่ามันสามารถเป็นไปได้ก็คือคนที่มี ไอ้ลิ้นหัวใจที่ผิดปกติมันตันมากๆนะครับ โดยเฉพาะลิ้นไมตรัลนะครับ เป็นลิ้นที่อยู่ระหว่างห้องบนซ้ายกับห้องล่างซ้ายนะครับ ชื่อแปลกๆนะไม่ต้องสนใจมากนะครับ ไอ้ลิ้นตัวนี้มันตัน มันจะทำให้ไอ้ตัวห้องบนซ้ายเนี่ยมันโตขึ้นนะฮะ โตขึ้นมากๆเลยนะ พอมันโตแล้วมันเกิดอะไรขึ้น มันด้านหลังของไอ้ไอ้ห้องเนี้ยมันก็คือหลอดลม มันก็ไปกดหลอดลม กดแล้วเกิดอะไร ไอนะ บางคนไอได้นะครับ เราก็เจอแบบนี้เหมือนกันนะ ที่แบบหาอะไรไม่เจอเรามาเจอเฮ้ยห้องหัวใจหัวใจห้องให้ห้องบนซ้ายมันโตจังเลยเฮ้ยนะครับ แต่คนพวกนี้ก็มักจะมีอาการอื่นที่เราตรวจร่างกายแล้วเจอ ก็คือเอ๊ะฟังแล้วเสียงหัวใจมันผิดปกตินะ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นอกเหนือจากนี้ยังมีโรคปอดแบบแปลกๆนะครับที่มันสามารถทำให้เราเกิดการไอเรื้อรังได้ ซึ่งจริงๆผมเคยพูดไปเมื่อ สอง ปีที่แล้วนะครับ มันชื่อว่าโรค ดิปเนค นะครับ ดี ไอ พี เอ็น อี ซี เอช นะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองกลับไปค้นโรคนี้ดูนะครับ ผมเคยทำเป็นคลิปไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าคลิปนั้นก็แน่นอนว่ามันนานแล้ว ก็อาจจะหายากนิดหนึ่งนะครับ คือ search ใส่คำว่า ดี ไอ พี เอ็น อี ซี เอช แล้วก็ชื่อผมเข้าไปมันก็จะขึ้นมา ท่านก็ลองไปฟังรายละเอียดว่า เอ๊ะ มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ แล้วโรคนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันวินิจฉัยยากมากๆ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในมือหมอโรคปอดก็ตามนะครับ วินิจฉัยได้ยากมากนะครับ ก็ลองไปดูนะ ทีนี้ นอกเหนือจากนี้มันก็ อันนี้คือน่าจะเป็น น่าจะเป็นเรื่องของเอ่อเหตุผลที่ทำให้เกิดการไอเรื้อรังได้มากที่สุดเท่าที่ผมจะพอคิดออก นอกเหนือจากนั้นไม่น่าจะมี อ้อ เดี๋ยวนะ มันมีอยู่โรคโรคหนึ่ง เออผมผมลืมลืมลืมไปอย่างหนึ่งเรื่องของสิ่งแวดล้อมก็จะมีเรื่องของบุหรี่เรื่องของอะไรที่สูดดมเข้าไปอีกนะครับที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ตอนนี้มันมีเออมันมี โรคทางพันธุกรรมโรคหนึ่งเลย ซึ่งเพิ่งค้นพบใหม่ล่าสุดเนี่ยไม่นานนี้เองนะครับ แล้วก็เพิ่งเริ่มเป็นสิ่งที่เริ่มพูดถึงกันนะครับ มันเป็นการที่เกิด mutation หรือการกลายพันธุ์ของยีนตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่ายีน อาร์ เอฟ ซี วัน นะครับ ตัวนี้ชื่อว่าผมจำชื่อเต็มมันไม่ได้นะครับ ต้องลองไปหาดู แต่ว่ามันน่าจะชื่อว่า replication factor C subunit วัน ตัวนี้แหละครับ เออใช่ตัวนี้แหละ replication factor C subunit วัน ไอยีนตัวนี้แหละครับ ถ้าเมื่อไหร่มันกลายพันธุ์แล้วล่ะก็มันจะทำให้เรามีการไอเรื้อรังได้ เฮ้ย อันเนี้ยเจ๋งนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีคนรู้จักอันนี้ด้วยนะฮะ ที่สำคัญมันมียาเฉพาะแล้ว เพิ่งจะเริ่มออกมาไม่นาน เอ่อ ออกมาไม่นานนี้เองนะครับ ในบางประเทศนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังนิดนิดนึงแล้วกันว่ามันคืออะไรนะครับ ไอ้โรคที่เกิดจากพันธุกรรมที่มันมีความผิดปกติเนี่ย มันไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วเราจะไอเรื้อรังได้อย่างเดียวนะครับ แต่มันมักจะเจอร่วมกับภาวะอื่น เช่น ภาวะในพาร์กินสันนะครับ ภาวะที่ระบบประสาทของเราเนี่ยผิดปกติไปนะฮะ มีโรคกลุ่มอาการอันนึงเรียกว่า Canvas Syndrome นะครับ Canvas เนี่ยมันเป็นตัวย่อนะครับ ย่อมาจาก Cerebellar Ataxia with Neuropathy and um, Vestibular Areflexia Syndrome ผมก็ไม่ได้ค่อยพูดชื่อนี้บ่อยๆนะครับ มันอาจจะเข้าใจยาก มันแปลว่าอะไร มันแปลว่าไอ้สมองน้อยของเราอะ cerebellar ตัวนี้มันผิดปกติทำให้เราเดินเซนะครับ อ่า แล้วก็มีเรื่องของระบบประสาทที่มันผิดปกติไป การรับความรู้สึกเนี่ยมันผิดปกติไปนะฮะ รวมทั้งมันยังมีอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของระบบการทรงตัว vestibular areflexia ก็คือมันไม่ตอบสนองต่อการเปลี่ยนท่าทางของเราทำให้เรายิ่งเดินเซ แล้วคนพวกนี้บางคนมีอาการไอเรื้อรังได้นะครับ ทีนี้ อาจจะมีอาการไม่ครบทั้งหมดก็ได้นะ งั้นเราพูดมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าอาการไอเรื้อรังเนี่ยมันสุดยอดจากหลากหลายสาเหตุเลยนะครับ สิ่งที่เราพอจะทำได้ด้วยตัวเองนะครับ อย่างแรกก็คือสังเกตสิ่งแวดล้อมก่อนว่ามีอะไรที่ไปกระตุ้นไหมนะครับ ถ้าเราสูบบุหรี่สูบกัญชาสูบพอตสูบอะไรทั้งอย่างที่มันเข้าไปในปอดเนี่ยไม่มีตัวไหนปลอดภัยสักตัว เลิกก่อนเลยนะครับ อาการไอจะเริ่มดีขึ้น แต่มีข้อควรระวังอย่างหนึ่งซึ่งทุกคนจะต้องควรจะต้องรู้ก็คือบางคนเนี่ยเลิกบุหรี่ใหม่ๆ แล้วมาบอกว่าเนี่ยหมอเลิกแล้วเฮ้ยทำไมเสมหะมันเยอะจังเลย ทำไมมันไอจัง แทนที่ตอนสูบบุหรี่เราไม่เห็นจะไอเลยทำไมตอนนี้มันไอจังอ่านี่ต้องบอกก่อนนะครับว่าสารในบุหรี่เนี่ยมันไปหยุดยั้งการทำงานของ ขนเซลล์ขนที่อยู่ในทางเดินหายใจของเรานะครับ ซึ่งเซลล์ขนพวกนี้มันจะพัดเอาเสมหะออกนี้ออกมาแล้วเอาไปทิ้ง เมื่อ มันหยุดการทำงานทุกอย่างก็สะสมอยู่ในปอด แต่พอเราเอาบุหรี่ออกไปแล้วไอเซลล์พวกนี้มันเริ่มทำงานใหม่แล้ว มันก็ไอขนไอของที่มันเหลือๆอยู่ในปอดเราเนี่ยขนขนขนขึ้นมาแล้วให้เราไอออกมา นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำไมเราถึงไอบ่อย คือมันเอาไอของที่เป็นของเสียที่ค้างอยู่ในปอดเราไอออกมานั่นเอง แล้วพอมันหมดปุ๊บอาการไอของเราก็จะดีขึ้นนะครับนะตรงนี้ต้องเป็นสิ่งที่ผมบอกไว้อย่างหนึ่ง ไม่งั้นคนบางคนก็บอกว่าเฮ้ยเรากลับไปสูบบุหรี่ดีกว่ามันจะได้ไม่ไออ่าไม่ถูกต้องนะครับ อ่าเพราะฉะนั้น เรื่องบุหรี่เรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของยานะครับอ่าเมื่อกี้ที่เราพูดไปเรื่องของยาต้องดูก่อนว่าเรากินยาพวกนี้อยู่หรือเปล่าหยอดยาโรคต้อหินอะไรพวกนี้หรือเปล่าต้องไปคุยกับหมอเขานะครับแล้วถ้าตรงนี้มันไม่ใช่ก็ต้องมาเจอโรคที่เจอบ่อยๆคือโรคภูมิแพ้นะครับน้ำมูกไหลลงคอรวมทั้งโรคกรดไหลย้อนถึงแม้ว่าจะไม่มีอาการก็ตามนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือโรคหอบหืดถ้าสามโรคนี้ไม่เจอแล้วเนี่ยเราก็จะมีกระบวนการหาหลายๆอย่างนะครับเช่นเออเราดูประวัติว่าเอ๊ะมันจะมีการติดเชื้อในปอดเราหรือเปล่ามีฝีในปอดมีอะไรอย่างนี้หรือเปล่ามีโรคพังผืดปอดโรคหลอดลมที่มันผิดปกติไหมนะครับการสำลักบ่อยๆเป็นไหมนะครับอ่าโรคแปลกๆพวกนี้เราก็จะไปหาเอาทีหลัง ทีนี้ถ้าเราหาโรคพวกนี้เจอแล้วเนี่ยเราก็จะให้ยารักษาตามโรคเพราะว่าหลายคนจะมาถามว่า เนี่ยไอมาตั้งนานแล้วทำไมไม่หายกินอะไรให้หายได้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าเราไม่รู้ว่าเราเป็นโรคอะไรเนี่ยมันกินยาอะไรมันก็แก้ไขปลายเหตุแล้วเผลอๆมันก็ไม่หายไม่ได้ช่วยอะไรเลยด้วยซ้ำไปนะครับดังนั้นเนี่ยเราจำเป็นจะต้องให้ยาให้ถูกโรคเช่นเรามีภูมิแพ้ก็ได้ยาภูมิแพ้ถึงจะหายไอไม่กินยาแก้ไอมันก็ไม่หายไอนะฮะเป็นโรคหอบหืดก็ต้องพ่นยาที่ยาเข้าหลอดลมถึงจะหายไอกินยาแก้ไอก็ไม่หายไอนะฮะโรคกรดไหลย้อนก็ต้องรักษากรดไหลย้อนกินยาแก้ไอก็ไม่หายไอเช่นกันนะครับไม่ว่าท่านจะเปลี่ยนยาแรงแค่ไหนมันก็ไม่หายไออยู่ดีนะครับ ทีนี้ อ่ะสมมติว่าเราหามันทุกประการแล้วมันไม่ใช่แล้วมันไม่เจออะไรที่มันไอแน่ๆแล้วอย่างกรดไหลย้อนเนี่ยถ้าเราให้มันชัวร์จริงๆเนี่ยแล้วเราไม่แน่ใจก็จะมีการสอด สายอันนึงลงไปในจมูกเราเข้าไปถึงกระเพาะแล้วก็วัดระดับกรดว่าเอ๊ะมันมีย้อนขึ้นมาหรือเปล่าโดยใส่ไอ้เนี่ยใส่สายคาไว้แล้วกลับบ้านแล้ววันรุ่งขึ้นเอามาวัดดูว่าไอ้ยี่สิบสี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีการไหลย้อนของกรดขึ้นมาหรือเปล่าอันนี้คือวิธีที่แน่นอนที่สุดในการวัดนะครับถ้าเราไม่ได้ทำวิธีนี้เราบอกว่าเราไม่เป็นกรดไหลย้อนเราไม่มีความรู้สึกว่ากรดมันขึ้นมารวมทั้งเรากินยาไปแล้วเดือนนึงไม่เห็นดีขึ้นไม่ได้แปลว่าท่านไม่ได้เป็นกรดไหลย้อนนะครับต้องระวังให้ดีตรงนี้นะครับ ทีนี้สมมุติว่าเราหาทุกอย่างเราไม่เจอละเฮ้ยเราทำไงดี กินยาหลายขนาดแล้วมันไม่หายนะครับบางคนก็เป็นเพราะว่าเออเป็นหลังจากการติดโควิดบางคนก็เป็นไอกรนแล้วมันไม่หายทีมไอเรื้อรังแล้วทำไงดีเนี่ย กินยาหลายชุดหลายขนาดเด็กซ์โทเมโทแฟนก็แล้ว guaifenesin ก็แล้ว NAC ก็แล้วนะครับยาเม็ดฟองฟู่ยาโคเดอีนก็ต้องกินแต่ก็กลัวว่าเราจะติดนะทำยังไงดี ถ้าสุดท้ายหาแล้วไม่เจอจริงๆนะเนี่ยในทางการแพทย์เราเนี่ยก็จะมีอยู่ สองสาม อย่างที่ทำได้นะครับอย่างแรกก็คือลองให้กาบาเพนตินเมื่อตะกี้ที่บอกไว้นะครับมันอาจจะช่วยลดอาการไอได้ นะฮะหรือบางคนจะใช้น้ำผึ้งผสมมะนาวหรืออะไรพวกนี้ก็พอช่วยได้บ้าง อีกอย่างนึงซึ่งอาจจะช่วยได้นะครับคือการใช้ยาชาพ่น อ่ะตรงนี้หลายคนไม่รู้นะครับมันก็คือ nebulized lidocaine ซึ่งต้องให้แพทย์พิเศษสั่งนะครับยาตัวนี้ก็คือเป็นยาตัวเดียวกับที่เราเอาไปเป็นยาชาที่เราฉีดเวลาที่เราต้องเย็บแผลนั่นแหละครับตัวเดียวกันเลยหรือว่าที่หมอทำฟันเขาฉีดเข้าฟันเราเวลาที่เขาทำฟันให้เรานะตัวเดียวกันเลยนะครับแต่เราเอามาใช้พ่นได้นะครับ ตัวนี้วิธีพ่นนะครับผมบอกไว้ก่อนว่าถ้าสำหรับหมอทั่วไปที่เข้ามาฟังเนี่ยในตอนแรกผมผมเป็นหมอผู้ใหญ่ดังนั้นผมจะไม่รู้โดสของเด็กนะครับบอกไว้ก่อนว่าโดสหมอผู้ใหญ่ในทางปฏิบัติเนี่ยเราไม่ต้องคำนวณอะไรให้มันยุ่งยากวิธีใช้ก็คือใช้ สองเปอร์เซ็นต์ ไลโดเคนนะครับไม่ต้องเอาอะดรีนาลีนใส่เข้าไปในนั้นนะครับเอาออกนะเอาแบบไอ้ที่เราใช้เย็บแผลนี่แหละ สองเปอร์เซ็นต์ ไลโดเคนนะครับ เริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ซีซี แล้วผสมน้ำเกลือให้มันครบ ห้า ซีซี สามารถพ่นแบบนี้ได้วันละสี่ครั้ง นะครับ แล้วพอผ่านไปสัก สองสาม อาทิตย์แล้วเนี่ยเราค่อยๆเพิ่มขนาดเข้าไปมากที่สุดได้ก็คือให้ ห้า ซีซี เต็ม นะครับสองไอ้ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ห้า ซีซี เต็มก็คือได้วันละ หนึ่งร้อย มิลลิกรัมอ่ะ สี่ครั้งก็คือ สี่ร้อย มิลลิกรัมต่อวันนะครับนั่นคือสูงที่สุดที่เราจะให้ได้ถ้ามันไม่ได้แล้วมันก็ต้องไปทำวิธีอื่นแล้วนะครับ อ่ะแต่ข้อควรระวังของคนที่ต้องพ่น nebulized lidocaine คือ ควรจะมี goggle แบบแว่นว่ายน้ำอ่ะปิดตาไม่งั้นตามันชาแล้วพอตามันชาเราไม่รู้สึกใช่ไหมครับ เกิดไอเนี่ยมันลอยเข้าตาแล้วตาเราชาเราไม่รู้สึกอะไรเข้าตาเราไม่รู้อะไรเงี้ยมันอันตรายได้แล้วเกิดเป็นแผลที่ตาได้โดยที่ไม่รู้ตัวนะครับแล้วเราก็ อืมอาจจะมีปัญหานอกเหนือจากไอก็มีปัญหาเรื่องตาเข้าไปด้วยนะครับดังนั้นตรงนี้ต้องให้คนไข้ใส่แว่นว่ายน้ำไม่ใช่แว่นธรรมดานะครับเพราะแว่นธรรมดามันก็ลอดเข้าไปได้อยู่ดีต้องเป็นแว่นว่ายน้ำนะครับนี่สำคัญมากนะ นี่เป็นเทคนิคอย่างหนึ่ง และอันนี้ก็สำคัญสำหรับคนไข้ถ้าสมมุติว่าใช้ยา Nebulize Lidocaine แล้วมีอาการผิดปกติเช่นหูวิงนะครับวิงวิงคลื่นไส้อาเจียนนะครับรู้สึกไม่ปกติหายใจแล้วเหนื่อยปากมันรู้สึกฟ้าๆพวกนี้นะครับมือมือไอตัวเล็บเรามันสีมัน มันม่วงม่วงไปหาหมอเลยครับอย่าไปอยู่กับที่เพราะว่ามันอาจจะเกิดปัญหาสองอย่างด้วยกันอย่างแรกคือโดสมันสูงไปนะครับถ้ามีวิงในหูเนี่ยมักจะเป็นโดสสูงไปละถ้ามันสูงไปเนี่ยมากๆแล้วเราไม่ไปหาหมอแล้วปล่อยไว้เฉยๆเนี่ยบางคนชักนะครับ ชักเลยนะฮะ ถ้าเป็นไลโดเคนเนี่ยมันเกินถ้ามีหมอเข้ามาฟังนะครับวิธีในการแก้ไขก็คือการให้ Intralipid นะครับ Intralipid ที่เขาไว้ให้ ที พี เอ็น นั่นแหละครับให้ตัวนั้นเข้าไปนะให้เข้าไปเยอะๆเลยนะครับ หนึ่งร้อยซีซีเนี่ยมันไปช่วยจับไลโดเคนพวกนี้นะครับสมัยก่อนผมไม่รู้ตัวนี้เพราะว่าผมเคยเป็นนิสิตแพทย์แล้วก็ไม่รู้ว่ามันมียาแก้พิษเพราะรุ่นพี่ก็บอกต่อๆกันมาว่ามันไม่มีทางแก้มันไม่มียาแก้จริงๆมันมีครับแล้วผมก็มารู้ทีหลังด้วยว่าหมอมันคือ Intralipid นี่เองฉีดเข้าไปหนึ่งร้อยซีซีก็จะช่วยได้เหมือนกันนะครับอ่าดังนั้นเรารู้ไว้นะครับ อันที่สองที่ต้องรู้ก็คือภาวะ methemoglobinemia อ่าไอเนี้ยสำคัญละนะคนที่ใช้ไลโดเคนทุกคนจะต้องรู้ภาวะนี้มันคือการที่ไอฮีโมโกลบินของท่านเนี่ยมันถูกเปลี่ยนแปลงไปนะครับแล้วทำให้ไม่สามารถที่จะนำออกซิเจนได้ตามปกติ แล้วคนพวกนี้มันมีวิธีพิสูจน์ง่ายๆอย่างหนึ่งนะครับถ้าคนไข้มีอาการนะครับเหนื่อยนะฮะแล้วรู้สึกม่วงๆปากม่วงๆนะครับเล็บมันรู้สึกคล้ำๆเนี่ยฮะมีอาการเวียนหัวคลื่นไส้อาเจียนเวลาที่เราไปจับออกซิเจนปลายนิ้วเนี่ยออกซิเจนที่ปลายนิ้วจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลขอย่างนี้เป๊ะเลย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วถ้าเราเจาะเลือดออกมาแล้วเราดูดเลือดอ่ะแทนที่เราจะได้เลือดสีแดงอ่ะมันจะเลือดสีออกน้ำตาลน้ำตาล เลือดสีน้ำตาลน้ำตาลและถ้าเราเป็นแบบนั้นเนี่ยให้เราสงสัยไว้เลยว่าคนนี้เป็น methemoglobinemia วิธี test อีกอย่างหนึ่งหรือทดสอบอีกอย่างหนึ่งก็คือลองเอาเนี่ยไอ้เลือดที่เราเจาะมาเมื่อกี้หยดลงไปในผ้าก๊อซสัก สองสาม หยดแล้วเอาไอ้ออกซิเจน มาเป่านะครับมันจะเปลี่ยนสีจากน้ำตาลกลายเป็นแดงได้เลยอ่านี่เป็นวิธีในการเล่นกลนะครับสมัยก่อนผมก็คือผมเคยใช้วิธีนี้จริงๆคือสมัยผมเป็น fellow แล้ว มีรุ่นน้องเนี่ยเขาอยู่โรงพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลเขาโทรมาปรึกษาผมผมว่าเอ๊ะน่าจะเป็น methemoglobinemia นะแต่ว่าการส่งตรวจ methemoglobinemia มันส่งยากแล้วมันไม่ได้ส่งแล้วมันได้ผลทันทีนะครับผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยลองไอ้ไอ้น้องลองหยดไว้ในผ้าก๊อซแล้วเอาไอ้ไอ้เนี้ยเป่าสินะแล้วมันเป็นยังไงบ้างน้องบอกว่าเฮ้ยมันกลายเป็นสีแดงเลยพี่อย่างเงี้ยผมก็บอกว่าโอเคเป็นละนะครับ methemoglobinemia วิธีแก้ไขไม่ได้ยากให้ methylene blue เข้าไปนะครับแล้วอาการมันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะส่วนรายละเอียดในวันนี้ผมก็ยังไม่เล่าละกันว่าต้องยังไง methylene blue ยังไงอะไรบ้างนะครับแต่ว่า methylene blue มีข้อควรระวังในคนที่เป็น จี ซิก พี ดี ให้ไม่ได้นะครับไม่งั้นเม็ดเลือดแดงแตกนะครับอ่าตรงนี้ก็ต้องระวังถ้า ให้อะไรไม่ได้จริงๆก็คือให้ให้ออกซิเจนดมไปเดี๋ยวสักพักมันจะค่อยๆดีขึ้นเองนะครับหรือจะให้ Intralipid ร่วมด้วยไปจับไอตัวไลโดเคนทิ้งก็อาจจะเป็นการรักษาที่นอกเหนือตำราแต่อาจจะพอทำได้อนุโลมทำได้บ้างนะครับ โอเควันนี้ก็เล่ามาซะยาวเลยเรื่องของการไอเรื้อรังนะครับดังนั้นโดยสรุปแล้วนะครับประการแรกให้เราดูที่สิ่งแวดล้อมนะครับการสำลักการสูดควันต่างๆ พี เอ็ม สองจุดห้า บุหรี่นะครับต้องหลีกเลี่ยงให้หมดนะครับรวมทั้งคนที่รับประทานยาบางชนิดอยู่นะครับยา เอ ซี อี ไอ ซึ่งเป็นยาลดความดันนะฮะหรือว่ายาลดยาที่ทำให้มวลกระดูกเพิ่มขึ้นหรือยาหยอดตาโรคต้อหินยา calcium channel blocker พวกนี้เป็นต้นถ้าหาไม่เจอแล้วก็อันนี้ต้องไปปรึกษาคุณหมอนะครับ เราไม่ได้ใช้ยากดการไอแต่เราต้องไปรักษาที่ต้นตอของสาเหตุที่ทำให้เรามีอาการไอเรื้อรังแบบนั้นนะครับโอเควันนี้ก็เท่านี้นะครับใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามมานะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ